มีอะไรอยากถามคนข้างหลังคะ
พี่แม็กเมื่อคืนนอนที่ไหนครับ
นอนบนเตียงครับบนที่นอนฮะไก่จีเด็กตายที่ไหนครับ
อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
ไก่จีเด็กตายที่ไหน
ไม่รู้ครับ เลี้ยงหมาพันธุ์อะไรนะครับ
ปอมครับ สีเหลือง
สีเหลืองวันพฤหัสครับแล้วสีแดงวันอะไร
สีแดงวันอาทิตย์ วันพฤหัสที่ผ่านมาใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสีขาว เมื่อคืนทำไมนอนดึก
เมื่อคืนนอนเร็ว เมื่อคืนนอนกี่โมงครับ
5 ทุ่มครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วกินข้าวกับอะไรฮะ
โอ้โหกินข้าวกับช้อนฮะ เมื่อฟ้าร้องครับฟ้าร้องเสียงดังครับเสียงดังว่าอะไร
บูม วันนี้ดื่มกาแฟกี่แก้ว
2ครับปลาทองหรือปลาดุก
ปลาดุกผัดเผ็ดครับ ปลานิลหรือปลาช่อน
ปลานิล แมวร้องยังไงครับ
เหมียวเหมียวหมาร้องยังไงครับ
หมาร้องห้องคนถามหล่อไหมครับ
หล่อห้างกวย ครับผม วัวร้องยังไงครับ
มอหรือเปล่ามอฮะ ปลาทองพูดว่าอะไรฮะ
ปรบปรบ ปรบปรบ ตาฉันสีอะไรครับ
อะไรนะชาชักสีอะไรส้มครับ
ตาฉัน
เอาตาฉันสีน้ำตาลเข้มครับ แม่ชื่ออะไร
แม่เลต้องชื่อโลล่า แล้วพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อลึครับ ชอบกินอะไรครับ
ชอบกินปลาครับทหารแบกปูนไปโบก
ตึก ตึกแล้วไงต่อ
ตึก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  ตึกอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ตึกโป๊ะ ฮะ ชาเขียวขาวชามขาวคว่ำที่ไหน ที่ไหนก็ได้
ที่นี่นะครับ เพิร์ดค่ะฉันชื่อเพิร์ดมากับ
นุ่นแล้วก็มากับโบ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปกินหมูกระทะครับแล้วจะสั่งอะไรบ้าง
อกไก่ครับ เมื่อวานนอนกี่โมงครับ
เมื่อวานนอนตี 1ครับ เมื่อคืน เล่นเกมอะไรครับ
อ๋อ Animal Crossing ครับ เทปะล่ะ กินหมี่หยกลวกหรือไม่ลวกครับ
ไม่ลวกครับผมครับผม
ครับผมฝากติดตามซีรีส์ Y-Destiny ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันทุกวันอังคารเวลา 4 ทุ่มตรงทาง AIS Play ครับผม
ครับ
And for international fans, don't forget to check out Y-Destiny every Tuesday, Thai time, 10 p.m. to midnight on the YouTube channel AIS Play. Yay!
Yes!